เพราะว่า
อุ้ยคุณใครมาดูเราก็ต้องตกหลุมรักเราแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย
เอางั้นเลยอ๋อ
ขนาดเองยังตกหลุมรักนี่เลย
เอ้ย
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ โอ้ยตรงนี้เย็นอ่ะ
เองใส่เพลงเองไม่รอให้เขาเอาไปตัดเลยอ๋อ
มาครับทุกคน ถูกมากเป็นไงพวกเราโคตรตึงอ่ะ วันที่หกตึงกว่านี้อีก พอเส้นยืด
พอยึดแล้วมันยึดแล้ว
เออทุกคนอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
รีบๆกดเลยนะ
ไหนเองไปตามชาวเดือนสามมาเอฟดิ
ชาวเดือนสามมาหรือยังเนี่ยหรือว่าลงอันนั้นแล้วไปไหนกันหมดแล้วมาย่างชาวเดือนสามแสดงตัวรีบกดซื้อเลยยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วรีบมา
เออ มายังครับ
F ในไลฟ์นี้เลย
เออ กลุ่มปิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่ถ้าทุกคนอยากมาเจอพวกเราด้วยตาเนื้อหรืออยากจะมาเจอทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม รุ่นน้อง All New เนี่ยสามารถ F มาได้เลยราคาสามร้อยบาทเท่านั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างมี High Touch มีถ่ายรูปมีแจกลายเซ็นแล้วก็มีมีเล่นเกมมีกิจกรรมสนุกๆด้วยแถมมีโชว์จากทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วย
คืองานเนี้ยเราจะได้ใกล้ชิดกันมากกว่าทุกครั้งเพราะทุกทุกงานเนี่ยเราต้องหาเวลาแบบอุ๊ยต้องรีบต้องอะไรงานนี้
อืม เฮ้ยเออต้องแบบโอ้โห
งานนี้ไม่ต้องรีบเลย
ต้องแบบ เออไม่ต้องแบบรีบหัวหลกเลยอันนี้คือ
หัวลง
<laughs> ไม่ต้องรีบหัวหลกแล้วเรามีเวลาให้คุณแบบจัดเต็มตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะแถมจะได้มีร้องเพลงด้วย
สามร้อยได้ขนาดเนี้ยถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
เอาละ ได้ขนาดนี้ เออเราว่าไงได้บ้าง
ไม่ว่าอะไรหรอกงอนแค่นั้นแหละ
เออ เออก็แอบงอนนิดนึงเหมือนกันแหละอะ
อืม
หรือ ถ้ายอดของเราพุ่งยอดของเราปังเมื่อกี้ป๊าป๊าบอกแล้วป๊าป๊าจะขึ้นร้องเพลงด้วย
<laughs>
<laughs> พวกนายพวกนายไม่อยากดูป๊าป๊าร้องเพลงอ๋อบอกเลย
ก็ต้องแล้วปะ ก็ต้องแล้วอ่ะ
โคตรเท่ เออมาเร็วครับทุกคนมาช่วยกัน
อย่าเพิ่งชมอย่าเพิ่งชมพิมพ์มาก่อนสามร้อยเท่ากับ
เอฟนะ เออสามร้อยเท่ากับจำนวน
เออและโอนเลยโอนเลยจิ้มจ่ายจบโนปลายทาง
พิมพ์มาก่อน เออ เออเขินไม่กล้ามาแล้วอย่าเพิ่งเขินมาก่อนอย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขินใจเย็นอย่าเพิ่งเขินมาก่อนเดี๋ยวเขินไม่เขินค่อยว่ากัน
อย่าเพิ่งเขิน ค่อยว่ากัน
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนเนี้ยมาก่อน <laughs> ช่วยกัน เอฟ ก่อน
นี่เราอยากเจอนะเนี่ยโอ้โห
นะคะ เออจริงซึ่งตอนนี้เราบอกเวลาล่วงหน้าไปแล้วถ้า ชาวด้อมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอุ๊ย
ขึ้นละ
เออ <laughs> คือชาวด้อมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยังมีเวลาที่จะสามารถขึ้นมาได้นะเพราะบัตรราคาสามร้อยไม่ได้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะ
อืม จริง
อ่าแถมได้เจอพวกเราเนี่ยครบเลยใครเป็น เอฟ ซี ต้าบอสต้าบอสตามชาวด้อมมายัง
อันเนี้ยเป็นราคาที่แบบน้องๆหนูๆนักเรียนอะไรซื้อได้แบบสบายก้ระเป๋ามากอยากเจอนะเจ้าเด็กทั้งหลายรีบมากันเร็ว
ใช่มาได อืม เออ ไอเด็กรีบมาดูพวกเรานะ
เรารู้ว่าพวกแกเยอะรีบมาเจอกันเร็ว
อืมพวกเองไม่อยากเจอเราออ หรือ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 ทางนี้ทางนั้นแล้วมาไม่ได้จริงๆคือ ดูแล้วว่าแบบเดินทางมันโซยากโซลำบาก
อืม
เรามีกลุ่มปิดนะคะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วกดชำระตรงนี้ได้เลยเห็นไหมนะเออวิถีเน็ตไอดอลนี่เห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
กดพิมพ์มาแล้วอย่าลืมโอนเลยเลขบัญชีอยู่ตรงเลขบัญชี
เออ ใช่ใช่ใช่ เลขบัญชี เลขบัญชีอยู่ตรงนี้นะคะอืม
เลขบัญชีอยู่ตรงนี้แล้วโอนเลยเดี๋ยวลืม
นี่ รอดูมีนาร้องเพลง
เดือนสามเอฟ นี
ถ้าอ่ยากดูมีนาร้องเพลงอ่ะ ดูในกลุ่มปิดว่า <laughs> ว่าลุ้นแล้ว อยากให้มาลุ้นหน้าเวที
เราไม่ใช่แค่ร้องเพลงเฉยๆ
เอ้ยไม่อย่าไปบอกเขา
เฮ้ย เราไม่บอกหมดหรอก
อย่าไปบอกเขาดิวะ
เพราะว่าบอสแอบใบ้ไปบ้างแล้ว เราจะ
อืม
เก็บไว้เป็นความลับ
ใช่ใช่ใช่
สามร้อยเท่ากับรู้เรื่องเลย
ใช่ พิมพ์สามร้อยเท่ากับจำนวนนะคะ อย่าช้านะ เออเออเออ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ งานจะถึงแล้ว นี่สามร้อยเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะ กด
ขอบคุณนะ
จิ้มจ่ายจบนะจ๊ะ กดพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมชำระเงินที่ด้านล่างนี้ด้วย ไหนสิ ถ้าเราไปถึงสี่โมงจะทันเจอเองปะ ก็เจอดีครับ
ทัน
ตราบใดที่ยังไม่ห้าโมงเราได้เจอกันอยู่แล้ว
ใช่
ดูได้ตรงไหนคะ กลุ่มปิด เดี๋ยวพอวันงานแล้วจะมีทางแอดมินส่งลิงก์ให้ทุกคนกดเข้ามานะคะ งานวันไหน งานวันที่หกที่จะถึงนี้ค่ะ เจ้ามีร้องกี่เพลงคะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกต้องซื้อบัตรมาดูก่อน
ไม่บอกต้องซื้อบัตรมาก่อนอยากเจออยากให้มาดูกันแบบว่าสดๆเลย
อืมอืมอืมใช่ นะครับ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ
มีนาลองครูบอส
เออ ถ้ายอดเราปังยอดเราถึงอ่ะ โดนแน่ <laughs> สามร้อยเท่ากับหนึ่งเก่งมากค่ะ มาเร็วๆนะคะทุกคน
เอฟในไลฟ์นี้เลยนะทุกคนอย่ารอนะ
เออ
เพราะเรากลัวบัตรหมดแล้วแบบจะไม่ท
ใส่เลัย
น
เรามาคนตึงๆอยู่แล้ว ไม่มีเลข ฮะ
นี่เลขบัญชีจะปักไว้ตรงข้างหน้าคอมเมนต์ตรงนี้เลยทุกคนอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
พอกดพิมพ์มาแล้วสามารถโอนได้เลยเพื่อเป็นการจองสิทธิ์ของคุณ
ใช่ รับบัตรในที่หน้างานนะคะ อ่ะ ถ้าไม่มีเลขเดี๋ยว F แล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลย เรามีทีมแอดมินรอตอบอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ อย่าช้านะ ราคา สามร้อย บาทไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ อันนี้คืองานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของอุ้ม แล้วก็เพื่อนๆอีก สิบ คน หรือพูดง่ายๆก็คือทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะ ไม่ใช่แค่คุณจะได้ไฮทัชได้ถ่ายรูป แล้วก็ได้ของรางวัล ได้เล่นกิจกรรมต่างๆ แต่คุณจะได้ดูโชว์จากพวกเราด้วย ทั้ง สิบเอ็ด คน และที่สำคัญถ้ามันปังจริงอ่ะ เดี๋ยวเต้าบอสขึ้นไปร้องเพลงนะ เต้าบอสบอกแล้ว
นี่มีคนถามว่างานจัดที่ไหน
งานจัดที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะคะ ทุกคนมีนะ
เดินทางสะดวกสุดๆ อยากให้มา
สุดๆ อยากให้มาจริง
มีนาร้องคู่บอสมาอีกแล้ว
ๆ เออเนี่ย เดี๋ยวได้ร้องแน่ เดี๋ยวมีด้อมตามด้อมเจ้าบอส
เออ
ตามด้อมเจ้าบอสเหมือนที่ตาบอสตามด้อมเราเลย ด้อมเต้าบอสมายัง
ด้อมตาบอสรีบมาเลยนะ ต้องรีบ เอฟ เลยนะ ด้อมตาบอสต้องแสดงพลังแล้ว
ใช่ใช่หรือ หรือในนี้มีใครเป็น เป็น เอฟ ซี Queen หมี่บ้าง
คุย
คือไม่ใช่แค่คุณจะได้เจอทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะ เรายังมีควีนหมี่และควีนเต่า ตัวตึง
นั่นนะสิ
ตัวตึง
ตึงเปรี้ย
คู่ Miss Grand Thailand นะ บอกเลยควีนหมี่นี่คือโซเซียฮะผม
เป็น เอฟ ซี ใครมางานนี้คุณได้เจอหมด
เป็นเอฟ ซีใครก็คือได้เจอหมด ไม่ว่าจะเป็นเต้าบอส ไม่ว่าจะเป็นทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือจะเป็นควีนหมี่และควีนเต่า คุณจะได้เจอแบบครบครัน สรุปควีนหมี่ เอฟ ซี เยอะสุดจบเขิน
มีคนถามว่ามีตารางกิจกรรมไหมงานเราจะเริ่มตอนบ่ายโมงนะทุกคนถึงห้าโมงเย็น
นะใช่ อ่า
ยาวๆกันไปเลย
ยาวๆได้ดูโชว์ด้วย แล้วที่สำคัญนะ ได้ ได้สัมผัสเนาะ ได้เจอ ได้พูดคุยกับพวกเราด้วย ซึ่งเวลาเหลือเฟือมากๆ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ วันที่หกนี้ รู้ไหมครับผม สามร้อย คุ้มมากจริง โคตรคุ้มเลยอะ รีบมานะคะ
งานนี้เขาจัดมาเพื่อให้พวกเราได้เจอกันให้เว่ลากันแบบเต็มที่นะทุกคน
ใช อืม เพราะว่าวัน final พวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ย ไม่ได้มีเวลาที่จะไปเจอเหล่าชาวด้อมนะ ที่คอย support ที่คอยกรี๊ดให้พวกเรา
อืม
แต่วันที่หกนี้ คุณจะได้เวลาของเราไปเลยเต็มๆนะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นเลย
อืม
แถมได้ดูโชว์เจ๋งๆจากพวกเราด้วยฮะผม
จริงๆไม่เชื่อก็ซื้อบัตรมาดูดิ
เออ ไม่ ไม่ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ก็ลองซื้อมาดูแค่นั้นแหละฮะ
อืม ลองลองแกล้งๆกดซื้อมาลองลองแกล้งๆกดซื้อแต่โอนจริงอย่างเงี้ย
เออ
เสียงไปแล้วอะ
เออไหนเองเองถือแป๊บนึงดิ
<laughs> เสียงไปแล้วอ่ะอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นทุกคนไหนใครยังไม่ได้กดซื้อยังไม่ได้กด F รีบ F เลยนะเพราะว่าเวลาเหลือไม่มากและอยากให้รีบ F ในไลฟ์นี้ใครที่คิดจะมารีบ F ในไลฟ์นี้เลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะ F ไว้ก่อนเพราะว่าเหลืออีกแค่วันสองวันก็จะถึงวันงานจริงแล้วงานนี้ได้เจอพวกเราทุกคนแบบอิ่มหนำสำราญมีโชว์ด้วยอะไรที่คุณยังไม่เคยเห็นพวกเราทำแบบเป็นจริงเป็นจังและอยากเห็นกันมานานเรามีให้ เออเพราะพวกเราแบบแอบรู้สึกผิดนิดนึงที่วันวันวัน final เนี่ยเรามีเวลาให้ทุกคนน้อยมากอันนี้เราจะแบบไถ่โทษให้เพราะบัตรมันถูกเหลือเกินถูกแบบไถ่โทษสุดๆสุดๆแล้วรีบ F กันมาเลยชาวเดือนสามลูกคุณหนู F เยอะแล้วแต่ใครใครที่ยังไม่
โอ้โห
F ก็คือ F มาได้เลยหรือว่าเป็นด้อมอื่นๆของเพื่อนๆคนอื่นสามารถ
ใช่ใช่
F ในนี้ได้เลย
อืม สามารถ F ได้เลยนะคะทุกคน เราไม่ถอดแว่นให้ด้วยเพราะว่าเรากำลังเห่ออยู่ ดังนั้นนะ
ป้าออย
คุณมินเบฟ ป้าออยมาหาพวกเราไหมฮะ
เออ
ใครดู ใครเป็นชาวมีนเบฟนะ ใครอยู่บ้านคู่มาเลยครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัวติดกับเป็นปลาท้องโกให้ดู เรามีโชว์ของพวกเราเนาะ
เอ้ยเอ็งบอกทำไมเนี่ย
เอ้า ก็เรามีโชว์ของพวกเราจริงๆนี่นะ
เร็วๆเด้เอ็งรีบโอนเด้
ก็มาดิฮุกฮุกอ่ะ <laughs> ก็มาดิฮุกฮุก
เออ
เออมาแน่จริงก็มาเราคนจริงอยู่แล้วเหลือพวกพวกพวกเองอ่ะคนจริงก็มา
นี่แบบอยากเจอจริงๆนะไม่รู้จะอ้อนยังไงแหละอ่ะ
ก็อยากเจอ ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมอยากมาเจอนี่มา
พี่มีนช่วยบอกอาจารย์ให้เลื่อนสอบให้หน่อยค่ะ
ก็พาลองชวนอาจารย์มาด้วย
ใช่บอกอาจารย์มาเปล่าแล้ววันหลังนะถ้าอาจารย์มาแล้วครั้งนี้วันหลังอาจารย์เป็นคนพามาเลย
อืม เอออาจารย์มาแน่นอนฮะ มาเลยมาดิครับจารย์ <laughs> อยากบอกอย่างตึงครับจารย์
อย่างตึงอาจารย์พวกเราแบบตึงเกินอ่ะ
<laughs> มากันเยอะๆนะคะวันที่หกที่จะถึงนี้แล้วนะมีเวลาเราต้องปิดอย่างนี้ว่ามันจะได้แบบแสงไม่ตกนะ เออ
แดดมันแรงอ่ะโทษทีหัวล้าน
แดดมันแรง <laughs> หยุดดิทุกคนคะงานงานวันที่หกนี้จัดที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะคะบัตรราคาสามร้อยบาทสามารถ F ได้เลยในตอนนี้หรือเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราต้องลงไลฟ์แล้วทุกคนก็ยังสามารถไป F กันได้นะคะทักไปเลยที่เพจ
อืม
Miss Grand Thailand เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะคะบัตรมี มีแบบสามร้อยบาท ขอพูดถึงกิจกรรมอีกนิดนึงก่อนส่งก่อนที่จะส่งท้ายไปบัตรสามร้อยบาทนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างมีอ่าไฮทัชมีถ่ายรูปนะคะมีเล่นกิจกรรมดีๆแถมมีโชว์จากพวกเราทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วยหรือใครที่มาไม่ได้จริงๆหรือ มันแบบโอ้โหมันเออมันติดขัดจริงๆ
มันติดขัดจริงๆบ้านอยู่ไกลจองรถไม่ทัน
บ้านอยู่ไกลมากๆลางานไม่ได้หรือติดสอบเรามีกลุ่มปิดนะคะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ถ้าใครที่ทักไปแล้วแต่แอดมินไม่ตอบใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะแอดมินจะรีบดำเนินการแน่นอน
คืออยากให้พิมพ์ทิ้งมาไว้ก่อนเลยพิมพ์ในนี้แล้วก็โอนเลยก็ได้หรือว่าซื้อหลังไลฟ์นี้ก็ได้แต่อยากให้รีบซื้อจริงๆกลัวไม่ทัน
นะคะ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่กลัวไม่ทันนะฮะ
เดี๋ยวลืม
บ้าออยถามว่านอนก็เอออะไรไม่เอาไม่เอาไม่ตอบแล้วอะไรไม่รู้ไม่อยากตอบแล้ว
ก็เอาอยู่ทำไมอยู่ดีก็มืดอะงงเลย
เราเอ็นไปเรื่อยๆนะเราสมองไหลแล้วเอาใหม่มาค่ะทุกคนวันที่ หกนี้แล้วนะใกล้ถึงแล้วนะ
หก จะถึงแล้วนะต้องรีบซื้อแล้วนะบัตรเนี่ยรอไม่ได้ละมันจะถึงวันจริงแล้วพวกเราเตรียมตัวแล้วอยากเจอมาก
เพราะเราเตรียมโตแล้วเหลือพวกนายอ่ะจะมาป่ะเราเตรียมโตกันไว้พอ
โตอะไรอ่ะโต
ก็เตรียมโตกัน
เพอเจออะ
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้อ๋อ
เร็วดีขายต่อดีนอกเรื่องและ
อะไรแล้วอะไรอยู่เลยวะ ลิฟต์อ๋อ
นี่ไม่ใช่
อันนี้ลิฟต์ปะ
ไม่ใช่เอ้า
อะไรไปเปิดได้ดู โอ้ยเอ็งแบบ
เลอะเทอะแล้ว
เอ็ง เอ็งโออ๋อ
เองวิบัติขึ้นทุกวันแล้วนะ
เองนั่นแหละ
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า F มาแล้วแต่ยัง F มาได้เรื่อยๆนะครับผม
เป็นไปได้อยากให้มาหน้างานพูดจริงๆบอกเลยว่าแบบอยากเจอมันจะได้แบบ
อืม เออมันโคตรมัน มันโซคุ้มอ่ะบอกแค่นี้อ่ะ เมื่อยคอว่ะมาให้หน่อยดิ
รีบ F เร็วดิ อ่ะ
อะ
เอา
โอ้ ทุกคนคะ
<laughs> นี
เอาตรง่นี้ดิน้อง เออไม่ตอบป้าออยแล้วหนึ่งป้าออยพิมพ์ว่าอะไรเราอ่านไม่ทันอ่ะคิดถึงป้าออยอ่ะเขินว่ะเต้าโลกเอียง เอียงหึงอ๋อ ป้าออยอย่าลืมซื้อบัตรมาดูพวกเรานะฮะรุ่นน้องออนิวสองพันยี่สิบสามตึงจัด ทุกคนคะรีบจัดเลยนะคะเวลานี้ เออพวกเองเหอแว่นนะสุดๆเหอไม่ไหวนวดแรงๆหน่อยดิป้าออยเลิศ อากาศตรงกลางผ่านไม่ได้ค่ะฮะเอาใหม่ดิ ไม่เป็นไรนะได้ ทุกคนคะ อย่าอูดอีททุกคนอย่ามาอูดอีทอูดอูด
อย่ามาอูดอีดดิ
โอโอนะอย่ามาอูดอีทนะ รีบนะ
รีบนะนี่อยากเจอเกินเห็ดละเกินเห็ดละ
เออ เลยเออนี่อยากเจอเพราะ
ที่พูดมามันก็มีเห็ดขม
เออ ทุกอย่างเป็นตกกะปินะทุกคน ดังนั้นอย่าเสียเวลาตรงนี้รีบ เอฟ เข้ามานะฮะ เออเออเออโคตรเมื่อยเลย ทุกคนครับรีบ เอฟ กันมาเด้อสามร้อยบาทคุ้มมากจริงๆ อ่ะ
พอเหอะถ้าจะนวดเยอะขนาดนี้ก็ให้ติปมาด้วย
อ่ะโอ เออ โอ้โหเองก็ได้ไปเยอะ มีนาตัวหอมไหม ไม่รู้ต้องดมอีกทีหนึ่งแค่นี้แหละทุกคนอะไรเนี่ย พี่หมีอันนี้
We can move เลยไหม
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์แล้วนะแล้วที่สำคัญตอนที่เราลงไลฟ์ไปแล้วแต่ หลายๆคนที่ยังมาดูไลฟ์นี้ไม่ทันก็ยังสามารถ เอฟ เข้ามาได้นะคะทักไปหาแอดมินในเพจได้เลยนะครับ รู้บ่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและ เอาเอาใหม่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 
เฮ้ย อะไร
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะละเดี๋ยวเราก็ต้องลงไลฟ์ไปแล้วสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บายบาย
โอ้ยเอาอีกทีนึงพูดว่าสวัสดีค่ะดิ
อะไรของเองวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลงไลฟ์ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณและสวัสดี
บายบาย
<laughs> ไม่ได้ลงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะเออเอาใหม่สำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะพูดดิ
เอาอะไรของเองเนี่ยอ่ะ
โอ้ยเอาใหม่อีกรอบสุดท้ายทุกคนจำไว้นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอบคุณและสวัสดี